สวัสดีครับ ผมตาลิจีวันนี้พบกับรายการ FULLTORIAL EP 1ของ RoV นะครับ ผมจะมาสอนเล่นรำฟอเรนแบบตึงๆ ตึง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  มีอะไรบ้างไปดูนะครับผม ที่ผมสอนจัดไอเทมก่อนเลย ถ้าเล่นต้นเกมนะ ผมแนะนำให้ออกเป็นรองเท้าลด cooldown ลด cooldown 10%หนึ่งอัน แล้วก็เกราะสะท้อนหนึ่งอันนี้คือเซตที่ผมเล่นใน rank ปกตินะแล้วในแข่งดาบอืดทอย ดาบแดง ไอ้ลด cooldown เนี่ยพอได้เกราะสะท้อนออกมา นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วค่อยสลับของมาออกไปเป็นฟอสเคปแล้วสับรองเท้าลด cooldown เป็นรองเท้าเกราะ นี่จะเป็นเซตไอเทมแบบเต็มๆจะเป็นอย่างนี้นะพอเรากดดาบอื่นแล้วอะต้องรีบสับของนะเป็นพวกเกิดเคียวอะไรเงี้ยพลังแฝงนะมันจะมีสองสายอ่ะคือมันจะมีสายก่อเขียว ถ้าเล่นสายก่อเขียวก็จะมีหนึ่งเอาเกาะป้อมมาเด้งเลือด แล้วก็สามชั้น ก็เอา recovery มาแล้วก็เคลียร์ creep จะทำให้เคลียร์ creep ไวขึ้น คือถ้าผมเล่นพลังแฝงก่อเขียวอ่ะผมจะเล่น rune tank นะ ก็จะมี Golden Body 10 Spirit 5 แล้วก็ Protect 5 นะ แล้วก็ Prowess 10 เป็น rune แบบกึ่งแทงไปเลยนะ เอามารับเลนมันทำให้ยืนได้นานขึ้นอะไรเงี้ยครับ บวกกับ rune tank อ่ะก็จะทำให้อึดขึ้นด้วย ส่วนสายที่สองที่ผมเล่นได้แข่งประจำก็จะเป็น ดาบปักเคลื่อนที่ต้าน DC แล้วก็ดาบปัก แล้วก็ recover แล้วก็เคลียร์ creep ส่วนใหญ่ผมจะใช้ดาบปักมากกว่าที่ผมเล่น ไอ้ดาบปักทำให้เราได้เจาะเกราะเพิ่มเลย แล้วก็ rune ที่ผมใช้ก็เป็น Onslaught 10นะเจาะ100แล้วก็ Assassinate 10แล้วก็ Dragon Claw 10ครับ เอามา combo กับดาบปักพี่เจาะแล้วเจาะอีก ฟอร์เรนหนอ ผมว่าฟอร์เรนมันเล่นได้ตั้งแต่ rank ประมาณได้คอนคอนก็ได้เล่นกันเป็นแล้วมั้งผมว่า จริงๆ ถ้าฟอร์เรนซ้ำๆก็อยู่แบบพวก rank สูงๆหน่อยผมเล่นพลังแฝง10ดาบนะที่ผมเล่นประจำเล่นกับ rune เจาะ100เริ่มมานะเข้าลีก่อนเข้าลีก่อน จริงๆฟอร์เรนเวลหนึ่งถ้าแบบเจอแบบตัว trade ตัวแบบพวกเดี๋ยวมะมูลาดตัวเวลหนึ่งพยายามอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะว่าสู้ไม่ได้ฟอร์เรนมันกากเวลหนึ่งคือถ้าทำยังไงได้ให้เคลียร์ wave ไวที่สุดเพื่อเอาเวลสอง อุ้ย เว้ย อย่าอย่าอย่า เกือบหลับเล่นฟอร์เรนก็แบบว่าพยายามตัดไอ้พวกปูหรือว่ามังกรเล็กอุ้ยเอ้า โดนแย่งวะ โอ้ โอ้ โดนลาดว่ะเวลาปาดอกอ่ะผมเริ่มให้เก็บจากดอกหลังก่อน แล้วก็ซ้ายหรือขวาตามของถนัดเลย มันจะทำให้แบบมัน smooth ขึ้นนะพี่ เฮ้ย เนี่ยหน้าตายดอกไม่โดนเลยอะ ลำก่อน ดับจริงๆเล่นฟอร์เรนก็แบบต้องแบบใจเย็นๆอะไรเงี้ยแบบว่าอย่ารีบ skill เกิน ถ้าเรารีบเกินแบบเราจะ skill พลาดต้องคมๆหน่อยต้องแบบมั่นใจมั่นใจก่อนแล้วค่อยเล่นหาเงินไปเรื่อย ตามไปเก็บดอกให้ช่ำๆก่อนอะคนส่วนใหญ่แต่แบบว่าจะต้องรำแบบแต่ผมว่ามันต้องเก็บดอกให้ได้ก่อนอะถ้าเก็บสามดอกได้ก็ดีเพราะถ้าเรามีลด cooldown เยอะมันก็จะยิ่งรำได้เรื่อยๆสำคัญเรียนติห้ามแปะว่าวนะถ้าแปะว่าวก็สวย สับเล่น rank อย่าลืมนับ flick นะทุกคน คือถ้าสมมติมัน flick ตอน5 530ก็บวกไปอีก2นาทีก็จะเป็น730อะไรอย่างงี้พี่เพราะ flicker มัน cooldown 2นาที คือถ้าเรารู้ข้อมูล flick เราจะกล้าเล่นขึ้นเยอะ แต่ว่าถ้าเราไม่มี flick เราเอ้ยถ้ามันไม่มีข้อมูล flick แล้วแบบเราเปิดแล้วมัน flick หลบอ่ะคือเราจะพลาดเอง เฮ้ยโอ้โอ้ ดอกหาย <laughs> พลาดสิพลาดคนเราพลาดได้เดี๋ยวพลาดบ่อยน่าโดนทีมด่าอีกผมเล่น rank offlane ไม่เติมเลยตอนผมเล่นฟอร์เรนแรกๆผมก็โดนด่า
ไหวป่ะเฮ้ย
มึงไหวปะเนี่ยผมโดนบ่อยอยู่ ถ้าสับของชิ้นหนึ่งอะเวลาขายเกิดอะมันต้องมีเงินขั้นต่ำประมาณ600แต่ส่วนใหญ่ที่ผมสับก็จะเป็นผมจะเซตรอไว้เลยนะ เกิด2แข็ง 3จะเป็นเคียว คือผมจะกด คือผมกดดาวอื่นปุ๊บคือถ้าเงินผมถึงผมก็จะขายดาวอื่นเลย แล้วก็สับของเลย คือทำให้โอกาสเรารอดเยอะขึ้น ต้องอาศัยความชำเล่นจำไว้นะน้อง100เกมนะน้องฟอร์เรนน่าจะเป็นหนึ่งตัว offlane ที่เล่นยากสุดละคือถ้าไม่มีฟอร์เรนน่าจะ fight สู้ยากอีกเพราะว่ามันตัวแบบตัวยืนให้เพื่อนอ่ะเพราะมันต้องเล่นให้เพื่อนก่อน คือไม่มีถ้าไม่มีคนเล่นให้ก่อนก็น่าจะแพ้ โอ้ไม่ไหว โอ้โหแบบผมติด top เซิร์ฟพี่ฟอร์เรนติดเม็ดส้มอะไรเงี้ยผมเคยขึ้นมากสุดก็ที่2ถ้าขึ้นแบบ1ใน10จะขึ้นเม็ดส้มคือแข็งแกร่งสุดในเซิร์ฟคือ offlane ผมว่าให้ความสำคัญกับหนึ่งคือถ้าแบบเคลียร์ wave ได้ก่อนควรไปเติมเนี่ยไม่ควรแบบจมเลนถ้าแบบจมเลนคือถึงตัวเราชนะไปก็มีประโยชน์แต่ถ้าสมมติว่ามันเลี่ยงไม่ได้จริงก็คือต้องทิ้ง wave ไปบวกกับเพื่อนเลย อุ๊ยอ้าวตัวนี้ก็ซวยดิ ไหลยับไหลยับ อู้มันรอดไปได้ไงวะ2ตัวบาทอะเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ในไม่ค่อยทำก็คือแบบไม่ค่อยตัด creep ป่าตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ฝั่งตรงข้ามเราตัดตรงข้ามเราจะรวยรวยกว่า offlane ตรงข้ามคือเล่น offlane คืออย่าจนนะเอาง่ายๆทำไงก็ได้ให้รวยกว่า offlane ที่ตรงข้ามให้ได้ เฮ้ย อย่า นะ เอาดาก่อน สวยสวย จบหน่อยจบหน่อย ขออย่าลำนะขออย่าลำนะขออย่าลำ ขออย่าลำนะขออย่าลำน้องๆหนูๆนะ ขออย่าลำน้องนะน้องๆหนูๆไม่กดชุบเลยหรอ จบละ แบกเกินได้ความรู้ไหม <laughs> จบไปแล้วนะครับกับการสอนเล่นฟอร์เรนนะจะให้ผมสอนตัวอะไรก็บอกได้นะ แล้วก็อย่าลืมกด sub ห้อง FULL SENSE นะ ห้อง FULL SENSE จะครบ100,000แล้วมีแจกของนะพี่ป๋องบอก <laughs> ขอบคุณครับผมครับ
ไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วง